กับคารวะอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ครูทุกท่านนะคะแล้วก็หมู่มิตรดีนะคะก็เรียนหลักสูตร6 เดือนแล้วก็7 ปีนะคะแล้วก็จากนครศรีธรรมราชค่ะอายุ42 ปีจบจิตวิทยาคลินิกจากมหาลัยรามคำแหงกรุงเทพนะคะก็วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะก็เมื่อวันที่22อะค่ะคือคุณพ่อไม่สบายนะคะก็เป็นโควิดนะคะแล้วก็เป็นเบาหวานแล้วก็มีภาวะคือโซเดียมต่ำแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดูแลยังไงเพราะว่าท่านมีอาการแบบถ่ายลาดแล้วก็ เหมือนกับไม่ได้สติอะค่ะแล้วเราจะให้ทานอะไรก็ไม่ได้ก็เลยพาลงส่งโรงพยาบาลนะคะก็พอไปส่งโรงพยาบาลเอกชนพอรู้ว่าเป็นโควิดก็ ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดของนครนะคะก็ทีนี้ก็คือเราจะมีความทุกข์ใจตรงที่ว่าพอไปอยู่ตึกโควิดแล้วคือเราจะติดต่ออะไรไม่ได้แล้วพ่อก็ ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นด้วยนะคะแล้วก็ ตอนนั้นก็คือจะคุยกับพยาบาลกับหมอเนี่ยก็ กับพยาบาลเวลาเราโทรก็คือโทรได้แค่วันละครั้งแล้วก็แค่วันละรอบแล้วก็คุยมากก็ไม่ได้เนื่องจากว่าพยาบาลก็ต้องดูแลคนไข้เยอะนะคะแล้วก็ พยาบาลก็น้อยพยาบาลส่วนหนึ่งก็แบบติดโควิดเหมือนกัน ก็ตอนนั้นก็จะทุกข์ใจก็จะพยายาม หาเพื่อนที่เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็หาคนที่รู้จักเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรา พ่อเราจะได้แบบว่าปลอดภัยนะคะแล้วเราก็แบบอยากให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็ฝากพวกสารอาหารเสริมอะไรพวกนี้ไปให้พ่อแต่ว่าก็คือพอสอบถามมาพยาบาลก็คือเขาไม่ได้ชงให้ทานก็คือเหมือนกับว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะคะก็ เพราะว่าเขาก็ดูผ่านหน้าจออะไรประมาณนี้แล้วก็นอกจากว่าจะมีหมอเข้าไปแค่นั้นนะคะแล้วก็ ดูตามอาการนะคะ ทีนี้ก็คือ ตอนนั้นก็คือเราก็แบบสวดมนต์นะคะที่ฐานแล้วก็นั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศลไปให้พ่อนะคะก็รอบที่พ่อเข้ารอบครั้งนี้แล้วก็บอกว่าจะไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตนะคะก็ไม่กินนะคะแล้วก็พอมารอบนี้ก็แบบว่าเพิ่มให้กับตัวเองว่าจะทำความดีให้พ่อก็คือแบบจะนั่งสมาธิให้วันละ1 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ ทีนี้พอเราทำทุกวิถีทางหาคนรู้จักแล้วก็ติดต่อแล้วพอรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ ก็ฝึกวางใจนะคะแล้วก็ปรากฏว่าพออีกสัก 2-3 วันก็เราก็ถามพยาบาลว่าเจ้าของคนไข้เนี่ยหมอชื่ออะไรก็ปรากฏว่าได้รู้ว่าเป็นหมอที่ น้องสาวเนี่ยเคย เป็นติวเตอร์ให้กับลูกเขาแล้วก็ เลยได้คุยกับ ก็เลยสามารถที่จะสื่อสารอะไรกันได้เพิ่มนะคะก็เลยรู้สึกว่า มันโล่งอะนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเนี่ยความทุกข์อยู่มันก็มาแล้ววันนี้เราก็ต้องวางใจให้เป็นแล้วก็ขอบคุณที่เราได้มีว่าได้เข้ามาในหมู่บิ๊กดีทำให้เรา มีปัญญาแล้วก็ แก้สถานการณ์ทีละเปราะนะคะว่าช่วยอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ถ้าทำเต็มที่แล้วก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ ให้แต่ละคนรับวิบากกรรมของตัวเองส่วนหน้าที่เราก็ทำให้เต็ม นะคะก็ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะ
สาธุค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ที่วิชาความรู้ที่ได้ไปก็ได้เอาไปใช้เลยนะคะ ลดทุกข์ให้ตัวเอง เป็นการส่งการบ้านแต่ยังไม่ได้สอบจบใช่ไหมคะ
อ๋อยังค่ะอาจารย์เพราะว่า
ยังนะคะ
สมัครรุ่น สมัครรุ่น3อะค่ะ
อ๋อ รุ่น3รุ่นค่ะ โอเค ค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ ค่ะ ต่อที่อาแตงไทยค่ะ เชิญอาแตงไทยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคาร